Kick.
สวัสดีครับ I am kamol นะครับ วันนี้ก็มาพบกับ I am kamol อีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็ก็ในวันนี้นะครับผมก็จะมาทดลองนะครับว่าเอา ไฮเตอร์นะครับ ใส่ลงไปในน้ำโค้กนะครับ ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ถ้าพร้อมแล้วตามผมมาดูกันได้เลยนะครับผมโอเคไปกันได้เลยนะครับก่อนที่เตรียมมานะครับ มีน้ำโค้กนะครับผมน้ำโค้กประมาณสิบห้าบาทนะครับ แล้วก็มีไฮเตอร์หนึ่งขวดนะครับผมแล้วก็มีแก้วน้ำหนึ่งใบนะครับนะฮะ อันดับแรกเลยนะครับ เราก็จะใส่โค้กลงไป ในแก้วนะครับผม ให้ได้ปริมาณที่ต้องการนะฮะดูน้ำโค้กสิครับ ดูน้ำโค้กสิครับฟู ฟูเลยนะฮะ ใส่มาประมาณขนาดนี้นะครับผม นะครับ ตัดไปก่อน ใส่น้ำอ่าน้ำไฮเตอร์ลงไปนะครับ ประมาณสัก สองฝาแล้วกันสองฝาสามฝานะครับผม ใส่ลงไปแล้วนะครับ ใส่แล้วนะฮะสามสองฝาแล้วนะฮะ สามนะฮะ เดี๋ยวจะเดี๋ยวผมจะเริ่มจับเวลานะครับ ว่ากี่นาทีนะครับ ถึงมีการเปลี่ยนแปลงนะครับผมนะฮะเดี๋ยวผมจะเริ่มจับเวลาแล้วนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวดูน้ำโค้กไปนะฮะดูอ่าน้ำโค้กเริ่มเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนะครับ จากสีดำๆนะครับ กลายเป็นสีน้ำชานะครับ หรือว่าสีเหล้านะฮะเหล้านะฮะผมผ่านไปสิบสองวินาทีนะครับสิบสี่แล้วนะครับสิบสี่แล้วนะครับ รู้สึกว่าข้างในจะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่นะครับ มี หนึ่งนาทีผ่านไปแล้วนะครับหนึ่งนาทีผ่านไปจากน้ำ โค้กนะครับ กลายเป็นน้ำชานะฮะจากน้ำชากลายเป็นจะเป็นจากเกือบจะเป็นน้ำใสๆแล้วนะครับผมนะฮะหนึ่งนาทีกับยี่สิบสองวินาทีแล้วนะครับ ตอนนี้นะฮะ นะฮะ ปากปากแก้วก็จะมีฟองนะฮะฟอง จะทำกิริยาเป็นฟองนะครับผมเป็นฟองกันอยู่นะฮะเดี๋ยวดูต่อไปนะครับผมหนึ่งนาทีสี่สิบวินาทีแล้วนะครับ หนึ่งนาทีสี่สิบวินาทีนะครับผมจากน้ำดำๆนะครับผมกลายเป็นน้ำใสเกือบเป็นน้ำใสๆแล้วนะครับ เกือบจะเป็นน้ำใสๆแล้วนะครับผม เดี๋ยว เดี๋ยวดูซิว่าสามนาทีจะเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวกลับมาดูใหม่นะฮะ ตอนนี้ก็ห้าห้านาทีห้า สิบวินาทีนะครับผม จาก จากน้ำดำๆนะครับ จะกลายเป็นน้ำใสๆแล้วนะครับ จะจะดูจากข้างบนสิครับผมจะไล่ลงมาข้างล่างนะฮะดูนะฮะข้างบนเป็นน้ำเป็นน้ำขุ่นๆนะครับทำปฏิกิริยากันอยู่นะครับผมข้างล่างจะเป็นน้ำใสๆนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่สิบนะ ตอนนี้ก็สิบเอ็ดนาทีแล้วนะครับ นะฮะนะครับ ตอนนี้ก็ผ่านมายี่สิบนาทีแล้วนะครับผมผ่านไปหนึ่งชั่วโมงแล้วนะครับผมจากน้ำขุ่นๆนะครับ จะกลายเป็นน้ำใสๆแล้วนะครับผมนะฮะเอานะครับ หลังจากที่ผ่านไปสี่ชั่วโมงนะครับผมเราจะมองเห็นนะฮะไฮเตอร์แบบน้ำใสๆเลยนะครับผมนะฮะ มือเข้าไปได้เห็นมือใสๆเลยนะครับผมเกิดปฏิกิริยาหลังจากสี่โมงนะครับ เป็นน้ำใสๆนะฮะ คือไอเตอร์ไปกัด โค้กกลายเป็นน้ำใสๆเลยนะครับผมเนี่ยนะฮะโอเคนะครับผม โอเคนะครับ ถ้าใครอยากทำตามก็ทำตามได้นะครับ ไม่มีอะไรนะครับครับผมคลิปนี้หวังว่าทุกคนจะได้ความรู้นะครับผมแล้วก็ความบันเทิงนะครับ นะครับผมโปรดอ่าช่วย ถ้าใครชอบนะครับผมช่วยกันกดไลค์นะฮะกดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับผมพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ รอติดตามกันดูนะครับ ว่าผมจะทำคลิปอะไรใหม่ๆนะครับผมคลิปนี้สวัสดีครับ